ครับ
ขอให้ท่านเล่าถึงภาพรวมและความก้าวหน้าของงาน Thailand Biennale เชียงรายในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ผมผมตอบได้อย่างภาคภูมิใจนะครับวันนี้ได้ติดตามแล้วก็ได้ไปไปดูผลงานแล้วนะครับ เนื่องจากทำเลที่ตั้งตรงนี้เหมาะที่สุดเพราะชาวเชียงรายเนี่ยเป็นเมือง แห่งแห่งการสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นมาจัดตรงนี้ทุกคนก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับตั้งแต่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นพลังสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามอบหมายไปนั้นนะครับ พี่น้องได้ร่วมแรงร่วมใจกับภาคราชการทำจนสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับเพราะผมคิดว่าก่อนงานไม่น้อยกว่าห้าวันจะเสร็จสมบูรณ์ นะครับอันนี้เรียนต่อพี่น้องที่เคารพว่าภาพรวมในการที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดนั้นเสร็จทันกำหนดนะครับและก็จะดูดีด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นฝีมือนะครับของพี่น้องชาวเชียงรายอยู่แล้วแล้วเขาภูมิใจเขาเป็นเจ้าภาพเขาเลยทำเต็มที่
ค่ะรูปแบบในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
อ๋อครับ คือเรา จะเอาของดีของเด่นนะครับที่เป็นการโชว์ฝีมือระดับโลกมาแล้วนี่นะมาให้พี่น้องคนไทยได้รับชมกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจัดไว้ใน หอศิลป์ส่วนหนึ่งนะครับและที่สำคัญที่กระจายไปอยู่นะครับ เอ่อเป็นพาวิเลียนต่างๆถึงสิบสามแห่งนะครับในในพื้นที่ของจังหวัดของเราอะนะครับทั้งนี้ขึ้นดูกับว่า กิจกรรมเหล่านั้นมันเข้ากับชุมชนส่งเสริมชุมชนนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เกื้อกูลกันให้ให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับอย่างสมมติว่าอำเภอนี้มีผลงานที่เด่นด้านนี้ก็ไปตั้งในชุมชนเหล่านั้นนะครับพี่น้องก็จะเกิดความภูมิพอใจใช่ไหมครับเกิดความหวงแหนแล้วก็จะต่อยอด
ค่ะ
วันที่เก้า
ให้
ธันวาถึงสามสิบเมษายน
กิจการเหล่านั้นสูงเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศ โด่งดังไประดับโลกเลยครับ
ค่ะความคาดหวังของการจัดงานในครั้งนี้ล่ะคะท่าน
ครับ ผมคิดว่า ทางพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายก็ดีและทุกคนที่มีส่วนร่วมจัดงานมองเห็นว่างานนี้เป็นงานใหญ่ระดับโลกนะครับแล้วพี่น้องเชียงรายได้เป็นเจ้าภาพนะครับในส่วนของตัวจังหวัดนี้ก็ดีหรือกระทรวงก็ตามนั้นนะครับเราภาคภูมิใจอยู่แล้วนะครับ วันนี้จะผมยืนอยู่ข้างๆคนมีเงินทั้งนั้นนะครับอย่างท่านคุณ คุณหญิงปัทมานะครับท่านก็บริจาคเบียร์ช้างเบียร์สิงห์นะครับช่วยบริจาควันนี้ผมได้ได้รับเงินแล้วเจ็ดล้านบาทใช่ไหมครับดังนั้นในภาพรวมกราบเรียนได้เลยว่าการจัดงานคราวนี้นะครับ สิ่งหนึ่งก็คือจะทำให้เกิดมีการจ้างงานมีคนงานทำ แปดพันอัตรานะครับอันที่สองจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้ง ทั่วโลกรวมทั้งนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย จำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ล้านคนนะครับ อันที่สามจะเป็นการกระตุ้น เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ทั้งในจังหวัดเชียงรายและในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย มีมูลค่าสูงถึงประมาณ สาม สามหมื่นล้านบาทนะครับ อันที่สี่ผลที่ประโยชน์ที่ได้คือ ชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ จะได้มีงานทำมีอาชีพและได้โชว์ฝีไม้ลายมือเนี่ยถึง ห้าร้อยหกสิบ ชุมชน แล้วก็ศิลปินบ้านศิลปินอีก หกสิบ แห่งเนี่ยนะครับนะครับ ก็จะเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนมารับชมนะครับทำให้ ในพื้นที่มีงานทำมีอาชีพใช่ไหมครับ แล้วช่วงที่พี่น้องมาชมเนี่ยเขาเขามีความสามารถด้านไหนเขาจะแสดงศิลปะพื้นบ้านพื้นเมือง มีทั้งอาหารการกินการแต่งกายอะไรต่างๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นที่ได้แน่นอนก็คือพี่น้องเราในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง ทางด้านโรงแรมก็ดีร้านอาหารก็ดีนะครับ การจัดรถรับส่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ รวมทั้งของที่ระลึกก็จะขายได้ดิบได้ดี ซึ่งล้วนแล้วก็เป็นการนำรายได้นะครับ มาสู่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายพี่น้องใกล้เคียงนะครับ เป็นการเติมเต็มให้นะครับ ตรงกับนโยบายของรัฐบาลเรานะครับ ที่ว่า หนึ่ง หนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นการจัดงานที่เชิดชูนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่จะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ให้เด่นดังนะครับ เพราะฉะนั้นงานตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เห็นได้ชัดว่าจะยังผลสำเร็จสูงสุดให้กับประเทศชาติและประชาชนครับ
ท่านคะเชียงรายทำให้ปังขนาดนี้เบียนนาเล่อีกสองปีหน้าเพิ่มงบได้ไหมคะ
อ๋อก็ก็อันนี้ผมเห็นแล้วนะครับ แน่นอน นะครับ สิ่งใดที่ทำแล้วเกิดผลที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ก็ควรจะเป็นการที่จะต้องส่งงบประมาณมาสนับสนุนนะให้เขาทำสุดๆฝีมือไปเลย ถ้าผมรับว่าตรงนี้นะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ อันที่สองผมยังมีพี่น้องภาคเอกชนนะครับ ซึ่งมีใจและก็ที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติ ก็ยังมีส่วนด้วยนะครับ เชื่อว่าการจัดคราวต่อไปนะครับงบประมาณต่างๆ ราชการคงจะสนับสนุนมากขึ้นนะครับ และผมก็เชื่อมีมีภาคเอกชนช่วยเยอะนะครับ และที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้งานนั้นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะขอให้ท่านฝากและการเชิญชวน
อ๋อครับ ครับสิ่งหนึ่งเสียอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
หนาวด้วยอะไร
จากความพร้อมของงานเหล่านี้นะครับ จะเด่นจะดังไปมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ว่า พี่น้องประชาชนทุกคน นะครับ ต้องมาช่วยกันเป็นนักประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้มาเที่ยวงานนี้โดยทั่วถึงกันนะครับ แล้วก็ถือว่าฝากให้พวกเราเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ ต้อนรับด้วยอะไรไมตรีจิตที่งดงาม เปิดประตูบ้าน เปิดประตูใจ ให้มาแล้วเขาจะกลับมาเยี่ยมพวกเราอีกนะครับ อันนี้ก็ก็สำคัญนะครับ
เก้าธันวาถึงสามสิบเมษา
ครับนะครับท่านอย่าลืมนะครับ เก้า ธันวาคมนี้ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ จะเป็น ห้า เดือน แห่งแห่ง ประเทศไทยที่ที่มอบหมายให้จังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าภาพกันนี้นะครับ ที่จะให้พี่น้องมามามาเยี่ยมมาเยียนนะครับ แล้วท่านจะรู้จักเชียงรายรู้จักประเทศไทยว่าเรามีศิลปะที่งดงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ขอขอเรียนเชิญชวนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ